แต่ตัวเป็นผู้รู้อยู่เสมอ ตื่นระแวงหลับระวังยังละเมอ เพราะกลัวเพ้อกลัวผิดติดตามตัว อันนี้เป็นกลอนประเภทกลอนแปดเด็กๆจดลงไปใน กระดาษอะไรก็แล้วแต่เรานะ จดในแบบฝึกหัดก็ได้ เอาดินสอจด เป็นการสอนให้รู้เรื่องราวของอะไร ของการอะไร ไม่ตำหนิติเตียนใครนะทำความผิดไม่มีเห็นก็จริง แต่เราก็ต้องทำไม ต้องรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเนาะให้รู้ตัวอยู่เสมอผิดก็แก้ไข ไม่มีใครหรอกที่สามารถทำอะไรได้ถูกหมดทุกอย่างผิดแต่เราต้องรีบกลับตัวให้เร็วที่สุดเนาะหากเราทำความผิดกับใคร เราก็แน่นอนคนที่รับทุกข์ก็คือคนที่เป็นตัวเราคนแรกถูกต้องไหม แล้วคนอื่นด้วยยิ่งเป็นพ่อแม่เนาะเราทำอะไรไม่ดีเนี่ยพ่อแม่ก็เป็นทุกข์แทนเราใช่ไหมลูกทำอะไรให้เรียกว่ามีสติ ถ้าเราไม่อยากทำผิดก็ต้องมีฮีริโอตปะ ความเกรงกลัวแล้วก็ละอายต่อบาปเห็นไหมสอนภาษาไทยยังเหมือนสอนธรรมะ เพราะจริงๆในโลกใบนี้มันเหมือนธรรมะนะลูกใช่ไหมมันเป็นคำสอนนะ สิ่งที่เป็นคำประพันธ์สัมผัสพยัญชนะเรียนดูพยัญชนะมีอะไรบ้างเรียนดูนะลูก คำสัมผัสพยัญชนะทำความผิดแม้ไม่มีใครเห็น หมายความว่าพยัญชนะต้นเห็นไหมมันจะสืบเรื่องที่เราเรียนเลย พยัญชนะต้นตัวแรก มันเหมือนกันวรรคแรกทำความผิดแม้ไม่มีใครเห็น อะไรเป็นสัมผัสพยัญชนะ ก็คือแม้ไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันใช้มอม้าเหมือนกันเรียนขีดเส้นใต้ด้วยลูก นอกจากนี้มีอะไรอีกไหม ถูกต้องขีดยาวเลยนะวรรคที่สอง สัมผัสพยัญชนะน่ะคนละวรรคกันก็ได้วรรคเดียวกันก็ได้ ทีนี้มาดูวรรคแรกสัมผัส สระคำว่าเห็นลูกเห็นเห็นคำว่าเห็น มันไปสัมผัสคำว่าอะไรเห็น เห็น เห็นกับคำว่าอะไร เป็นเรียนโยงได้เลยนะลูกเราเรียนจากป.5 ไปแล้ว นี่คือสัมผัสด้วยสระคนละวรรคกันเขาเรียกว่าสัมผัสนอก ถ้าในวรรคเดียวกันสัมผัสในสัมผัสในสัมผัสด้วยพยัญชนะต้นเหมือนกันก็ได้ หรือสระเหมือนกันก็ได้ แต่ถ้าสัมผัสนอกเป็นได้อย่างเดียวคือสัมผัสด้วยสระถ้ามีมาตราต้องอยู่ในมาตราเดียวกันเนาะต่อไปนักเรียนเข้าใจที่ครูอธิบายไหมลูกคำว่าเสมอเสมอสัมผัสคำว่าอะไรเอาสัมผัสนอกก่อนเสมอคำว่าอะไรลูก เสมอสระเออเห็นไหมเรื่องสระเรียนไปเอามาเชื่อมโยงกับวันนี้ เสมอ คำว่าอะไรลูกละเมอถูกต้องละเมอไปหาคำว่าอะไรอีกคำหนึ่งวรรคที่สี่คำว่าอะไร เก่งมากโหเก่งนะนี่รู้เลยว่าเวลาหนูเรียนแล้วหนูฟังครูหรือหนูเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนจากป .5 มาเนี่ยพอมาถึงป .6 มันไม่ให้เรื่องยากเลยเพราะมันต่อเนื่องกันมันง่ายอันนี้คือสัมผัสเรียกว่าสัมผัสนอก ถูกต้องไหมสัมผัสด้วยสระทีนี้มาดูในวรรคที่2แต่ตัวเป็นผู้รู้อยู่เสมอแต่กับตัวเป็นสัมผัสด้วยสระเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นตอเต่าเหมือนกันนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมช่วยบอกครูซิ แต่ตัวเป็นผู้รู้ ทีนี้ถ้าเป็นสระผู้กับรู้สัมผัสกันได้ไหมได้นะคือในวรรคเดียวกันสัมผัสด้วยพยัญชนะต้นเหมือนกันก็ได้หรือสัมผัสด้วยสระก็ได้ ผู้รู้ อยู่ใช่ไหม มันเป็นสระอูพยัญชนะต้นจะไม่เหมือนกันไม่เป็นไร เก่ง ต่อไปวรรคที่3ตื่นระแวงตื่น ระแวงหลับระวังยังละเมอมีสัมผัสพยัญชนะต้นไหม แวงกับวังใช่ไหมลูกแวงกับวังมีสิแวงกับวังไอ้ละละมันเป็นคำซ้ำละละเหมือนกันแต่แวงกับวังสัมผัสด้วยสระเพราะมันเป็นวอแหวนขีดด้วยนะคำไหนฟังรับรองหนูได้นะ ต่อไปวรรคที่สี่วรรคที่สี่วรรคที่สามไม่มีสัมผัสด้วย วังกับยังเป็นสัมผัสด้วยสระอีกอันนึงใช่ไหมลูกแว ใช่ป่ะ วังกับยัง สระ อะมาตาแม่กงใช่ถ้าใครขีดด้วยถ้าใครฟังแต่ต้นจนจบรับรองหนูทำได้ เพราะกลัวเพ้อกลัวผิดติดตามตัวพยัญชนะต้นเหมือนกันมีคำว่าอะไร เยอะเลยนะ ติดตามตัวใช่ไหมต่อเต่าเหมือนกันนักเรียนตอบในใจเหมือนที่ครูพูดใช่ไหมหนูตอบเหมือนตรงกับที่ครูพูดใช่ไหม <laughs> ใช่ สัมผัสด้วยพยัญชนะรู้แล้ว ต่อเต่าเหมือนกันทีนี้มาดูตัวอื่นไอ้เพราะกับเพ้อได้ไหมลูกไม่ได้นะเพราะพอรอเป็นคำควบกล้ำมีพยัญชนะต้นสองตัวส่วนเพ้อมันมีตัวเดียวพอพาน อย่าเห็นว่ามีพอพานเหมือนกันแล้วสัมผัสกันได้นะดูที่พื้นฐานของมันด้วยเนาะ ทีนี้มาดูไอ้กลัวกับกลัวเป็นคำซ้ำ มันมีคำสัมผัสด้วยสระคืออะไรลูก สระอัวสระอัวคำว่าอะไร นักเรียนไม่ตอบครูแสดงว่าสัญญาณไม่ดีใช่ไหมเนี่ยให้ครูพูดไปเลยนะอย่างนั้นนะเพราะว่าตอนนี้มีโอมคนสุดท้ายตอบว่าใช่แล้วก็หยุดไปเลยกลัวกับตัวสัมผัส สระเพราะมันเป็นสระอัว ถูกต้องไหมสระอัวนี้ไม่มีตัวสะกดนะ สระอัวเกิดจากไม้ผัดบวกตัววอเห็นไหมรู้ไหมทำไมครูต้องสอนพื้นฐานเรื่องของเสียงสระรูปสระมาก่อนเพราะเวลาหนูเจอคำในบทและกลองเนี่ยหนูจะดึงเรื่องนั้นมาใช้แล้วมันก็จะง่ายสำหรับนักเรียนด้วยไม่ยากเนาะ วรรคแรกผ่านไปอธิบายในบางส่วนนะที่เหลือนักเรียนต้องอ่านโจทย์เองไหมครูจะไม่อธิบายให้ครบทุกข้อนะเพราะว่านักเรียนจะต้องฝึกคิดเองด้วยเพราะนี่คือทวนนะลูกไม่เยอะ ต่อไป หรือเอาสัก10ข้อดีไหม กลัวนักเรียนจะงงเอา10ข้อพอไหมเห็นด้วยไม่ได้เห็นด้วยกด1 <laughs> งานวันนี้เอา10ข้อพอเนาะเดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันเห็นด้วยเห็นด้วยก็เห็นด้วย ไม่อยากให้เยอะกลัวนักเรียนเหนื่อย ดูนะลูก <laughs> โอ้กด1รัวเลยอันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เพียงแต่เป็นบทร้อยกรองไปประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮักจึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัยเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เพียงแต่เปลี่ยนบทเขาถามว่าเป็นการ กล่าวถึงเรื่องอะไรเป็นการอะไรเนี่ย ความคิด วิทยาแปลว่าความรู้วิทยาเปรียบเหมือนอะไรนะความรู้ที่ติดตัวเราอ่ะเป็นอาวุธทำมาหากินไม่ให้อาวุธไปทำร้ายร่างกายใครนะอันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบนักเรียนขีดคำว่าเหมือนด้วยเหมือนเป็นการเปรียบเทียบเด็กๆขีดด้วยลูก โอ้เห็นด้วย <laughs> ใช่ครูนักเรียนเหนื่อยไงครูก็เลยให้น้อยๆแต่ให้ทุกวันทุกวันพอเนาะ นักเรียนจะได้ไม่เบื่อวิชาภาษาไทยไง ประเสริฐสุดซ่อนใส่ในฝักก็คือเหมือนกับคมในฝักอ่ะเข้าใจไหมเอามาใช้เมื่อยามจำเป็นถูกต้องไหมลูกอย่าไปใช้เรียกว่าอวดอ้างอะไรกับใครเรามีความรู้บางทีเนี่ยยิ่งเรามีความรู้เยอะเรายิ่งต้องรู้จักใช้เกิดประโยชน์นะเหมือนเราเรียนสูงเราต้องยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนถูกต้องไหมมันก็ทำให้เราเกิดเรียกว่าเป็นเสน่ห์เป็นความน่ารักต่อไปสงวนคมสมนึกใครฮึกฮักก็คือคมในฝักนั่นแหละก็คือความรู้ก็เปรียบเหมือนสิ่งที่มันอยู่กับตัวเราอ่ะมันไม่สามารถมีใครมาปล้นมาจี้เอาไปได้ ถูกต้องไหมนี่แหละทำไมพ่อแม่ถึงให้เราเรียนหนังสือเพราะมันคือสมบัติอันล้ำค่าที่สุด เนาะถ้ามีความรู้เนี่ยมันไม่ต่อยอดยิ่งถ้าพ่อแม่ท่านใดได้เรียกว่าอะไรสร้างพื้นฐานให้เราดีเนาะเราไปต่อยอดโอ้โหทีเนี้ยมันก็ร่ำรวยมหาศาลเลยแต่ถ้าความรู้ไม่มีเดี๋ยวเงินที่ได้มามันก็หมดไปใช่ไหมพอไม่ได้ไปต่อยอด ก็เปรียบเหมือนการสอนเราอ่ะมันต้องใช้เวลาเนาะบางทีการเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนวันนี้ใช้วันนี้มันอาจจะใช้เวลา เหมือนสร้างตึกอ่ะมันก็ต้องมีเสาเข็มถ้า เสาเข็มมันดีเหมือนความรู้อ่ะเสาเข็มเหมือนความรู้นะมันทำให้เราแน่นพอแน่นปุ๊บจะใช้เมื่อไหร่มันสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้เมื่อนั้นเนาะไม่ยากเนาะ จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย บรรลัยคำนี้ไม่ใช่หมายความว่าไปทำให้คนอื่นเกิดความเสียหายเจ็บตายนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าทำอย่างเช่นอะไรที่ยังไม่รู้นะค้นคว้าเหมือนการเปรียบเทียบนะ เป็นการให้เราเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญของการศึกษาแล้วก็เมื่อมีความรู้ก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ยิ่งเรามีความรู้เยอะเราก็ต้องรีบไปไงรีบเอามาใช้แล้วมาใช้แล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่เหมือนเพื่อนเนี่ยอยู่โรงเรียนครูชอบนะเวลาเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ให้ลอกเพื่อนนะหมายถึงว่าคอยแนะนำคอยบอกบางทีเราจะเข้าใจภาษาสื่อสารระหว่างเพื่อนกับเพื่อนมากกว่าเนาะ อันนี้จะไม่อธิบายเหมือนอันแรกนะเพราะอะไรเรารู้หลักแล้ววันนี้เขาถามว่ามันเป็นคำประพันธ์ประเภทไหน ครูอาจจะถามเพิ่ม และให้เรียนดูที่ว่ามีสัมผัสพยัญชนะตรงไหนมากที่สุด นักเรียนรู้หลักแล้วนะ พยัญชนะต้นหมายถึงว่าตัวแรกมันเหมือนกัน นักเรียนดูทีละวรรคถ้าสัมผัสในเป็นได้สองแบบนะลูก ในคือหมายความว่าวรรคเดียวกันสัมผัสกัน อย่างเช่นตัวอย่างนะ อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ มันจะมีคำที่เป็นคำพยัญชนะต้นเหมือนคืออันกับอาวุธใช่ไหมไอเงี้ยเราก็รู้แล้ว ถ้าสระคำว่าคิดกับอะไรลูกวิทยา มันออกเสียงสระอิมาตราแม่กดนะยกตัวอย่างพอสังเขปนะ วันนี้แบบฝึกหัดจะมีความ10ข้อ ยากไหมไม่ยาก ถ้าไม่ยากวันนี้ครูขอจบนะคะ เพราะว่า